สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ มาดูนะคะว่าวันนี้นี่ได้อะไรมาฝากลูกๆนะคะ ป้าทำไมลูกๆลูกๆทำไมเลอะจังเลย อืม มาดูนะคะว่าได้อะไรมาฝากลูกๆ นี่นะคะ เดี๋ยวก่อน ให้ยาก่อน ค่ะ อันนี้จะเป็นยาฆ่าพยาธินะคะ บำรุงไปในตัว เดี๋ยว เดี๋ยวต้องให้ยาก่อน นี่ก็เอาใส่ถ้วยเลย ใส่ไว้ก่อน เฮ้ย สี่ลูกสอง สี่ตัว สี่ลูก สาม ค่ะ เอ้า ทำไมมันหักล่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวจะให้ยาเนาะ เดี๋ยว เอา เอา เนาะ อืม อืม พอละ เฮ้ย เสียว เรียบร้อย เหลือ น้องไม้ ให้น้องไม้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะอย่านะ น้องไม้มานี่ น้องไม้คนสวย ไม่เอาไม่เอา ให้น้องไม้ เดี๋ยวนะ เอาไหมลูก สุดยอดสุดยอดเก่งจังเลย อืม ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปกวาดฟางให้ โอ้รกมากเลย ลูกๆทำไมเลอะเทอะเปื้อนจังเลย ไม่ได้อยู่แค่วันเดียวนะคะ ไม่ได้อยู่แค่วันเดียวเปื้อนหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ทำความสะอาดก่อนค่อยทาลูก ค่ะ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวลูกทำความสะอาดก่อนค่อยทาโอ้โห เปื้อนมากเลยพวกเธอเนี่ยทำยังไงกัน น้องไม้มากินกล้วยเร็วๆให้กล้วยเป็นหวีเลย ให้กล้วยไปแล้ว เดี๋ยวไปกวาดข้างในคอกก่อนค่ะ กวาดในคอกต่อนะคะ แต่ว่าไม่ได้มาแค่วันเดียว กวาด เลอะมากเลย ตาย เขียนนิดเดียวก็เหงื่อแตกแล้ว เขียนนิดเดียวเอง โอ้ไหมคะ โอ้ อืม เรียบร้อย น้องไม้ได้เดินสะดวก ไม่เลอะขี้ด้วย ค่ะ เหนื่อย ยืนยังบ้าง ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เล่นเอาเหงื่อออกเหมือนกันนะคะ ค่ะ อะไรกันตอง ค่ะ ดูน้องใหม่นะคะ ได้พื้นที่กว้างแล้วนะคะ อืมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ช่องนิตยาชาแนลบ้านซอ สวัสดีค่ะ